เร็ว อ่ะอ่ะมาอ่ะมานอนนอนมิจะร้องเพลงให้ฟังแล้วเอาไม่งองแง เอาเพลงอะไรดี ฮะนึกก่อนอ่ะอ่ะโอเคโอเคเดี๋ยวมันมีร้องเพลงแล้วมันมีร้องเพลงละ ล่อง เรือมาหารัก สักคน รวยหรือจนในใจรักแน่ เจ็ดน่านน้ำและร้อยลำแคว กอดสายตาแร หาหญิงรักจริงหนึ่งนาง พี่สมสารหารักบ้านไกล มีสาวใดให้ทานรักบ้าง รูปไม่สวยไม่รวยสตางค์ เชื่อเถิดคนงาม พี่นี้รักเดียวใจเดียว น้ำพึ่งเรือเสือยังพึ่งป่า ดาวคู่ฟ้า หินผาคู่ภูเขาเขียว พี่เป็นหนุ่ม นอนกุ้ม แน่เดียว ไหลคู่เกี่ยวกอดเรือเววา พี่สมสารหารักบ้านไกล มีสาวใดให้ทานรักบ้าง รูปไม่สวยไม่รวยสตางค์ เชื่อเถิดคนงาม พี่นี้รักเดียวใจเดียว น้ำพึ่งเรือเสือยังคู่ป่า ดาวคู่ฟ้า หินผาคู่ภูเขาเขียว พี่เป็นหนุ่ม นอนกุ้ม แน่เดียว ไหลคู่เกี่ยวกอดเรือ เววา พี่สมสารหารักบ้านไกล มีสาวใดให้ทานรักบ้าง รูปไม่สวยไม่รวยสตางค์ เชื่อเถิดคนงาม พี่นี้รักเดียวใจเดียว อ่าร้องเพลงน้องพลายก่อนร้องเพลงให้น้องพลอยน้องพลอยจะเอาเพลงอะไรต่อจ้า ตื่นลืมตามันอาจจะช้ำ หากความทรงจำนั้นยังคงอยู่ ช้ำใจก็มีเธอเฝ้าดู ผูกพันมันเคียงกาย ไม่ต้องทนเจ็บปวดเดียวดาย เมื่อมีเธอเคียงกายให้คลายเศร้าแท้จริงก็มีเพียงแต่เรา เข้าใจกันและกัน กว่าจะรู้ว่าเธอเป็นห่วงใยฉันเฝ้ารอเพียงแต่ตัวฉันรักอยู่เสมอ คนที่ควรฝากรักคือเธอ ฉันเองเกือบจะสาย อาจเป็นเพียงแค่คนที่ผ่านถลำที่ทำเธอเก็บเธอฉันผิดตัวเธอ มีแต่เธอคนเดียวฉันก็สุขใจ พอเศร้าเสียใจโทใจคงหม่น แววตาบอกว่ารักคุณน้ำตาคงล้น เอ่อไหล พี่จากไปแล้ว คนรักพี่ยังอะไร วิญญาณพี่จะรู้หรือไม่ ขมขื่นใจสุดเหลือ หลับสรุปร้องสามเพลงแล้วลูกอ่าหลับแล้ว อ่าอ่ามันมีร้องต่อมันมีร้องต่อมันมีร้องต่อ พี่จอดเรือแจวแม่สาวน้อยในตาสีโศกริมฝั่งน้ำเมืองพิษณุโลกโชคไม่ช่วยคนสวยไม่แล หนาวเหน็บเจ็บใจถึงรอไปรักไม่คอยท่า อยากกูร้องให้ก้องโลกาให้เขารู้ว่าแก้วตา หลอกลวง ชะงะคอย โอ้นวลน้องคิดถึงพี่บ้างหรือเปล่า โอ้ระเนอไม่เจอแม้แต่เพียงเงาไม่อยากจะเปิดรักเรา กลับไปให้เขา นินทา หลวงพ่อช่วยทีเถิดพ่อสีพุทธชินราชช่วยดลใจเป็นใหญ่สวัสดส่งเนื้อเย็นมาเป็นขวัญตา เมดเล่วันนี้ร้องเพลงเมดเล่ค่ะ หลับกันแล้ว หลับกันหมดแล้ว หลับกันหมดแล้วเอานอนเร็ว อ่ะเหลือจีน่าเหรอหน้าฟังเพลงต่อเหรอ โอเคอ่ะร้องเพลงอ่ะมีร้องเพลงต่ออ่ะมีร้องเพลงต่ออ่ะ เพลงอะไรดีนะมันมีนึกไม่ออกอ่ะลูกฮะ ชอบฟังเพลงให้มันมีร้องอ่ะเออเอาหน่อยหน่อยหน่อยมีร้องอ่ะมันมีร้องเหรอ มีร้องใช่ไหมมีร้องใช่ไหมอ่าโอเคมีร้องก็ได้อ่ะ เพลงให้มีจีน่าฟังอ่ะ เพลงอะไรดีนะ ชาตินี้ที่รัก เราคงรักกันไม่ได้ เพราะว่าหัวใจ ของเธอนั้นมีเจ้าของ ฉันต้องสะอื้นกำกืนทนน้ำตานอง ไม่อยากจะเรียกจะร้อง ให้เธอนั้นมาเคียงไกล หัวใจของน้อง ลำร้องหาเธอเช้าค่ำ แม้จะละกำน้ำตาไม่มีจะไหล อยากคิดลืมพี่ สุดท้ายก็สุดหักใจ สุดห้ามหักใจไม่ไหวเพราะว่าหัวใจฉันเป็นทาสเธอ <laughs> รับกันสักทีร้องเพลงเมดเล่มันมีร้องเพลงเมดเล่กว่าจะจบ <laughs> ร้องมั่วๆไปนะคะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะ กดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้น้องจีน่าด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ